นี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเล่นเกมด่ากับเกรียนอยู่ในเกมเลย แต่อยู่ดีๆไม่กี่นาทีก็มีเจ้าหน้าที่พิเศษบุกเข้ามาจับตัวเขาแล้วบอกว่าเขาเป็นคอตกผู้ชายคนนั้นถึงกับงงตาแตกว่าอะไรกันครับเนี่ยผมแค่นั่งเล่นเกมพี่มาจับผมทำไมคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากตอนนั้นมันมีนักการเมืองคนหนึ่งที่มีอิทธิพลมากๆเนี่ยโดนเก็บทีนี้คนเก็บเนี่ยฝีมือมันดีเกิน และผู้ชายคนนี้ก็ดันเป็นเจ้าหน้าที่ที่ฝีมือดีมากๆ และผู้ชายคนนี้ก็ลาพักร้อนนั่งเล่นเกมชิลๆอยู่ๆก็โดนตำรวจบุกเข้ามาจับคือเรื่องมันแปลกตรงที่ว่ามันมีเส้นผมของเขาตกอยู่ในที่เกิดเหตุ และผู้ชายคนนี้มันเป็นมือ sniper ที่เก่งที่สุดในกองทัพเลยเว้ย ซึ่งหลังจากการสืบสวนมีเส้นผมอยู่ในที่เกิดเหตุ และวิถีของกระสุนนะคือมันไกลเป็นไมล์ๆเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะทำได้นั่นก็คือต้องเป็นตัวเต็งในกองทัพ หลักฐานทุกอย่างมันเลยมาหวยออกที่ผู้ชายคนนี้เว้ย คือมึงเก่งเกินนะมึงเลยเป็นภัยนึก feel ออกปะคนเก่งขนาดนี้มันมีไม่กี่คน และหลักฐานทุกอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนจะจับวางให้เขาเป็นคนร้าย นอกจากเรื่องเส้นผม นอกจากเรื่องความเก่งแล้ว มันยังมีหลักฐานอีกหลายอย่างค่ะที่มันชี้ไปที่ตัวเขา ถึงแม้เขาจะพยายามบอกว่านี่คือการลาพักร้อนในรอบ 5 ปีของเขาเป็นครั้งแรก เขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นจริง ๆ ตำรวจก็ไม่เชื่อ ตอนนั้นค่ะพวกตำรวจก็เห็นว่าอ่ะไหนๆก็เป็นคนของกองทัพ งั้นก็ลองสืบดูสิว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยใครคือคนร้ายกันแน่ แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะสุดท้ายแล้วถ้าสืบหาตัวคนร้ายไม่ได้นั่นก็แสดงว่าคนที่สืบนั่นแหละคือคนร้าย ผู้ชายคนนี้ก็ซวยอยู่ดีคือเรื่องราวเหมือนจะจบตรงนี้ แต่เรื่องพีคมันดันมาเกิดขึ้นตอนที่เขาเนี่ยโดนส่งตัวไปเป็นนักโทษ อยู่ๆมันก็ได้มีกลุ่มคนปริศนาบุกเข้ามาดักคิวกลุ่มในขบวน แต่เขาก็สามารถหนีเอาชีวิตรอดมาได้ แต่มันโชคร้ายซวยกว่านั้นเข้าไปอีก เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนคิดว่าเขานั่นแหละคือคนร้ายตัวจริงที่ร่วมมือกับพ่อตัวเองที่เคยเป็นมือ sniper เก่าเข้าไปอีก โอ้ยคนเรานั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้านมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรขนาดนี้ แต่บอกเลยถ้าพี่ไม่ได้เป็นมือ sniper ที่เก่งที่สุดในกองทัพพี่คงไม่โดนหมายหัวถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ Sniper จุดจบนักล่าเรื่องนี้มีพากย์ไทยเนี่ยใครดูแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวให้อ่านหน่อยนะ